สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวผู้ไทยบางเมืองสมุทรปราการนะคะ คลิปนี้นะคะ และก็วันนี้ตรงกับวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงงาน เบนซ์นะคะ เบนซ์ธนบุรี ที่อยู่ในเขตเทศบาลบางเมืองของเราเองนะคะ เป็นโรงงานประกอบรถยนต์นะคะ วันนี้โอท็อปเข้ามานะคะ การโอท็อปเข้ามาประจำทุกเดือนที่เงินเดือนออก ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงแล้ว เรามาถึงตั้งแต่หก ก่อนหกโมงอะค่ะ มาตั้งด่านนะคะ รอบเช้าขายไปแล้ว รอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เราก็จะทำขนม นะคะ ไว้รอลูกค้า ก็จะมีร้านค้านะคะ ประจำเดือน แล้วแต่นะคะว่า ใครจะสมัครเข้ามาขายนะคะ จะเข้ามาร่วมขายก็อยู่ที่ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ฝ่ายที่โรงงานเบนซ์เขาพิจารณานะคะ ก็จะคัดเลือกว่าสินค้าไม่ซ้ำกันอะไรแบบนี้ค่ะ ด้วย แล้วก็มีนโยบายของเขาว่ายกเว้นอะไรบ้างนะคะ ที่เข้ามาขายได้หรือไม่ได้นะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นผู้ประกอบการที่จะเป็นโอท็อป ที่เข้ามานะคะ จดทะเบียนเป็นโอท็อปของจังหวัด ที่เขาให้โอกาสนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ ก็จะมีนอกนั้นก็จะเป็นสวัสดิการทางเบนซ์นะคะ ร้านอาหาร แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารนะคะ ขายกับข้าวราคาถูกเนาะ อันนี้คือบรรยากาศตอน สิบเอ็ดโมงกว่านะคะ เดี๋ยวอีกช่วงเที่ยง ถ้าเรามีเวลานะคะ ถ้าลูกค้าไม่รุมเยอะเราก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ประจำเดือนมกราคม เดือนแรกนะคะ ของ ปีหกเจ็ด บรรยากาศ โน่นก็จะเป็นนะคะ ประกอบ เป็นนะคะ มีการทำบัตรนะคะ ต้องแจ้งนะคะ ล่วงหน้า ทางทางผู้จัดก็จะแจ้งมาว่า เอ่อเงินของพนักงานเขาจะออกวันไหนนะคะ แล้วก็จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยส่งรายชื่อ ทะเบียนรถเข้ามานะคะ เขาจะทำฟอร์มไว้ก่อน พอเวลาเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะต้องยื่นยาม จะต้องตรงกันนะคะ ชื่อ เอ่อผู้มาติดต่อขายของแล้วก็ทะเบียนรถต้องตรงกันกับ ที่เราได้ให้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่ให้เข้า แล้วก็มีบัตร นะคะ บัตร ก็คือ บัตรอันนี้นะคะผู้มาติดต่ออันนี้ก็คือ หนึ่งบัตรต่อหนึ่งคนนะคะแล้วก็บัตรจอดรถ ถ้าไม่มีนี่ก็ไม่ให้เข้ามานะคะทางมันเป็นกฎระเบียบของโรงงาน นะคะ เมื่อวันจันทร์เราไปโตโยต้ามาแล้วนะคะก็ขายได้ วันนี้นะคะ เราก็มาที่โรงงานเบนซ์ เดี๋ยวรอดูนะคะตอนเที่ยง ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะเราขอทำไปเรื่อยๆไม่งั้นไม่ทัน ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะช่วง สิบเอ็ดโมง วันนี้ที่เบนซ์นะคะเราจบการขายนะคะบ่ายกว่าแล้วเสร็จแล้วนะคะ ตอนเที่ยงไม่มีเวลาถ่ายเลยขายดีมากเขารอคิว ไม่ทันกัน เดี๋ยวจะออกทางประตูเล็กเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์มา เอามอเตอร์ไซค์มา ผู้ช่วยเอารถยนต์กลับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์นะคะเราออกประตูข้าง ประตูข้างด้านนี้ ของโรงงานเบนซ์ธนบุรีนะคะรถมอเตอร์ไซค์พนักงานนะคะ จะเป็นด้านข้างโรงงานแล้วก็ใต้ทางด่วนนะทางด่วนอันนี้เป็นทางด่วน บางนา นะคะ บางนาออกชลบุรีเนาะ ช้างสามเสียน จอดตรงไหน มอเตอร์ไซค์ หาไม่เจอ เดี๋ยวหารถก่อน แม่เจ้า หามอเตอร์ไซค์ไม่เห็นแล้วไม่ได้กลับแล้ววันนี้เยอะเหลือเกิน สีน้ำเงิน เอา สีน้ำเงินก็เยอะโอ้เจอแล้ว เราจำได้ สายรัดกับหมวกกันน็อก อ่า อันนี้เป็นโซนโซนนะคะเป็นหมายเลข แล้วยังไงนะคะเดือนนี้ของคลิปขาย ที่เบนซ์ธนบุรีนะคะ โรงงานขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะติชมมาได้นะคะเดี๋ยวเข้าไปอ่านนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ